สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง PCM Wallet นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพาเพื่อนๆไป stake ฝาก และการอพยพย้ายเหรียญด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเข้าล็อกอินเข้ามาแล้วให้กดตรงนี้ครับ วงสีฟ้าก่อนแล้วก็เปลี่ยนฝามือบนครับ จาก test เป็น mainnet ด้วยนะครับ ตรงนี้โอเค เสร็จจากหน้านี้ก็นะครับให้กดตรงนะครับปุ่ม Home ในวงแดงนี่ครับหน้า Home ตรงนี้นะ เมนู Home ตรงนี้นะครับใครที่มีจำนวน point PCM ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ไปอพยพกันเลยนะครับ ไปย้ายกันนะในเมนูสีเหลืองนี้ กดเมนูสีเหลืองเลยนะครับ กดปุ๊บมาหน้านี้ครับ มาหน้านี้ก็ให้ทำการกดในวงสีแดงเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลาไปต่อเลยครับ หลังจากนั้นครับก็ point คุณมีเท่าไหร่ครับของผมเองมี 21 นะครับ ผมก็กด max เลยครับในวงสีเหลือง แล้วก็กด continue เลยนะครับ ใครจะพิมพ์ก็ได้นะ ตรงนี้หน้านี้ หลังจากนั้นก็มาหน้านี้ครับ ให้ไปกดในแถบสีเขียว กดตึ้งเข้าไป พอกดปุ๊บก็จะมีจิ๊กซอว์เข้ามาครับ เราก็เลื่อนจิ๊กซอว์มาประกบกันนะครับ ในรูปหัวใจในวงสีเขียวมาประกบรูปหัวใจในวงสีเหลืองประกบให้สนิทครับ โดยการแตะลูกศรตรงนี้เลื่อนก็ได้ครับ ครับพอแตะสนิทปุ๊บเลื่อนปุ๊บมันก็ผ่านมันก็จะเป็นสีเขียว พอเป็นสีเขียวปุ๊บเราก็ไปที่ Gmail ของเราเลยครับ ไปเอาเลข 6 ตัวจากอีเมลมาครับ ที่เราผูกไว้ หลังจากนั้นก็เอาเลข 6 ตัวมากรอกใส่ครับ กรอกใส่เสร็จกด Submit ครับ ในวงสีแดงเลย ครับก็รอมาสักพักหนึ่งครับ ตรงนี้รอนานพอสมควรนะครับ ก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วอย่างนี้ครับอ่ะถ้าหมุนเสร็จแล้วต่อไปก็ตรงนี้ครับเราสามารถเลือกที่จะไปดูข้อมูลก็ได้กดวิวครับ หรือจะไป stake เลยก็ได้ครับ แต่ผมเลือกไปดูข้อมูลก่อน กดในวงสีแดงก่อนนะครับ พอกดในวงสีแดงปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นข้อมูลที่เราทำการ receive ออกไปเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีบอกไปนะครับที่เราทำการนะครับหลังจากนั้นก็ครับให้ back กลับนะครับ ย้อนกลับไปหน้าแรกครับ ย้อนกลับมาที่หน้าแรกเลยครับหน้านี้เลยนะกลับมาหน้าแรกเลยหน้า home เราเลยครับ กลับมานะครับ เราก็จะเห็นนะครับ เมนูของเรานะครับ ก็จะมีข้อมูลนะในการอพยพเหรียญในการย้ายเหรียญของเราใน 21 ก็เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นให้กดเมนู stake ครับในวงสีฟ้า นะครับเมนูสีฟ้านะอย่าลืมนะการที่มาหน้านี้เราต้องกดรูป home นะ กดตึ้งเข้าไปก็จะมีหน้านี้ขึ้นมา เราก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับเลื่อนขึ้นดูข้อมูลของการ stake ก่อน เราดูเสร็จเราก็กดโอเคครับ พอกดโอเคปุ๊บก็จะมาหน้านี้ครับ ให้กดในวงสีเขียวเนี่ยนะครับกดเลยครับ พอกดปุ๊บมันจะมีให้เราเลือกครับ มีทั้ง 3 ปี 2 ปี 1 ปี 6 เดือน 3 เดือนแล้วแต่ตัวนี้ผมลองเลือกที่ 6 เดือนครับ เพื่อจะทดสอบ 15%กดเข้าไปเลยครับ จิ้มเข้าไปที่ 6 เดือนครับนะครับ เราจิ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมี rate เลยบอกอยู่ใช่ไหมครับ เราก็ไปต่อเลยครับ อย่าลืมนะอย่าลืมกด continue นะกด continue ก่อนนะครับกด continue ด้วยนะกด continue ตรงนี้ด้วย พอกด continue ก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็จะบอกนะครับในวงสีขาว 6 เดือน 15% นะครับ อย่างน้อยนะต้องมี 10 PCM นะ ตรงนี้เพื่อจะ stake นะ แต่อันนี้มี 20อ่ะผมก็กด max เลยครับ เอา 20 เข้าไป นะครับ เข้าไปก็ดูหน้านี้ครับเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ 20 เข้ามาแล้วใช่ไหมครับอันนี้คือการยอดที่เราจะได้นะครับ จะได้เพิ่มมาจากการ stake ของเราที่ 15% 6 เดือนจะได้เพิ่มมาเท่านี้ครับ หลังจากนั้นเราตรวจสอบอะไรเรียบร้อยกดนะครับ continue ในวงสีเขียวนี้ได้เลยพอกดปุ๊บก็ไปหน้านี้ครับเราก็ตรวจสอบในวงสีเหลืองยอดโอเคไหมโอเคกด submit ในวงสีแดงเลยครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนจิ๊กซอว์ประกบเหมือนเดิมครับเลื่อนจิ๊กซอว์ประกบเหมือนเดิมนะทำการเลื่อนจิ๊กซอว์ประกบเข้าไป นะครับ ตรงนี้ผมเอาแป้นพิมพ์ออกไม่ได้นะใครเอาแป้นพิมพ์ออกก็ออกนะครับ หลังจากนั้นให้ใส่ password นะครับ password 6ตัวที่เราตั้งไว้ password 6ตัวนะเป็นตัวเลขนะ6ตัวตั้งไว้ก็พิมพ์กรอกเข้าไปพอพิมพ์บอกอะผมพอดีผมเอาแป้นพิมพ์ออกไม่ได้เครื่องผมมีปัญหา ตรงนี้ครับก็เห็นเลข 6 ตัวเข้ามาแล้วนะครับ ครบแล้วกด submit เลย พอ submit ปุ๊บมันก็หมุนรออีกนะครับ ถ้าผ่านแล้วก็จะมาหน้านี้ครับให้เรากดไปที่นะครับวงสีแดงไปดูข้อมูลครับ ไปเห็นข้อมูลก็ไป ดูที่อีเมลด้วยนะ อันนี้เรากดดูข้อมูลปุ๊บเราไปดูอีเมลต่างหากของเรานะไปดูอีเมลต่างหากของเรานะครับ อีเมลเราก็จะเห็นว่ามันฝากสำเร็จแล้วนะครับ ฝากสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมสงสัยว่าเอ๊ะจะต้องไปยังไงต่อก็เลยพิมพ์ถามไปเขาบอกไม่ต้องเป็นห่วงครับไม่ถ้าฝากไม่สำเร็จมันก็จะ ย้อนกลับมาแต่ให้เราเข้าไปดูว่าเราฝากสำเร็จไหมก็กลับไปที่หน้าแรกครับ หน้านี้ครับ กลับไปดูนะว่าเราฝากสำเร็จไหมนะครับ อาจจะทิ้งช่วงสักหน่อยหรือจะเข้าไปดูเลยก็แล้วแต่เรานะครับ เสร็จแล้วก็กด stake ตรงนี้ครับ พอกด stake ปุ๊บเราก็จะเห็น นี่ครับ กดโอเคเลยครับ พอกดโอเคปุ๊บมาหน้านี้ครับเนี่ยครับในแถบวงสีแถบที่ผมวงเหลืองไว้เนี่ยครับจิ้มเข้าไปครับ จิ้มเข้าไปหรือเลื่อนเปิดแล้วแต่นะจิ้มเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นตรงนี้ครับ ยอดฝากมาแล้วครับ เรียบร้อย6 เดือน 15%จำนวนเท่านี้ กำไรที่เราจะได้เท่านี้นี่คือจบแล้วครับสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ใครที่ต้องการจะฝากต้องการจะย้ายเหรียญในเมนูนะครับ ก็ทำตามคลิปนี้ดูครับ สวัสดีครับ